เส้นสมองที่เป็นเกาะใหญ่ สวัสดีค่ะ พี่บีบุรพาพยากรณ์ค่ะ จะพาทุกคนมาดูเรื่องเส้นสมองนะคะ ที่เป็นเกาะใหญ่มากๆแบบนี้นะคะ หมายถึงอะไรนะคะ เส้นสมองที่เป็นเกาะใหญ่แบบนี้ทุกคนเจอหรือเจอคนในครอบครัวที่แบบนี้ต้องระมัดระวังนะคะ ต้องเอ่อช่วยดูแลซึ่งกันและกันนะคะ เพราะเส้นสมองที่เป็นเกาะใหญ่เนี่ยมักจะเกิด การผิดพลาดในเรื่องของความคิดและการตัดสินใจได้เลยนะคะ นี่นะคะ อ่า ลักษณะนี้ แล้วก็เป็นเกาะโค้งตรงนี้ แล้วก็วิ่งมาตรงนี้ แล้วเหมือนมีเส้นไปที่เนิน รวดเร็วตรงนี้ หมายถึงว่าการตัดสินใจจะผิดพลาดได้ เพราะเป็นการตัดสินใจที่รวดเร็ว และเส้นสมองแบบนี้ต้องระมัดระวังโรคประสาทสมองหรือได้รับความกระทบกระเทือน ทางด้านศีรษะหรือสมองนะคะ ต้องระมัดระวังอย่างมากเลย แล้วลายมือนี้เราจะเห็นว่าเส้นบริเวณเนี้ยค่ะ มันจะมีตัดเข้ามาแล้วก็มาตัดที่เส้นวาสนาด้วย เห็นไหมคะ แล้วเส้นวาสนาก็ขึ้นไม่สุดนะคะ ขึ้นไปอยู่ประมาณนี้ จึงเป็นเส้นสมองที่ไม่ดีนะคะ เป็นลายมือที่ไม่ค่อยดี มักจะได้รับความเดือดร้อน เส้น เส้นตรงนี้นะคะ ที่ตัดเนี่ยค่ะ จะทำให้เดือดร้อนในเรื่องของอาชีพหรือการงานนะคะ เป็นการตัดสินใจผิดพลาด ตัดสินใจรวดเร็ว นะคะ แล้วก็ต้องระวังเรื่อง เอ่อ โรค เกี่ยวกับระบบสมอง เกี่ยวกับการกระทบกระเทือนของศีรษะ เดี๋ยวเรามาดูอีกรูปหนึ่งนะคะ รูปนี้ก็เช่นกันนะคะ ให้ทุกคนสังเกตนะ จะมีเส้นลักษณะนี้คล้ายคลึงกันแต่อันนี้จะเป็นเกาะเล็กนิดนึงนะคะ ลักษณะเกาะซ้อนเกาะตรงนี้เลยนะคะ อันตรายมากๆนะคะทุกคน ถ้าเรามีบุตรหลานญาติพี่น้องนะคะ ต้องช่วยกันดูแล ช่วยกันประคับประคอง หรือมีส่วนร่วมในการตัดสินใจนะคะ เพราะว่าเส้นวาสนา ขึ้นไปอยู่ตรงนี้เลย แบบนี้ต้องระมัดระวังนะ การงานอาจจะทำให้แบบผิดพลาดนะคะ เรียกว่าการงานเนี่ย เนี่ยนะ อาจจะเป็นคดีความหรืออะไรได้เลยเหมือนกันนะคะ แล้วก็เช่นกันค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการถูกกระทบกระเทือนอุบัติเหตุทางศีรษะ เกี่ยวกับโรคระบบสมองเช่นกันค่ะ